ยายชอบอยู่ที่เมืองฟินแลนด์
เดี๋ยวเราจะเดินผ่านตรงนี้เป็นสวนสตรอเบอรี่สมัยเก่าเขาจะปลูกสตรอเบอรี่ค่ะพี่ๆน้องๆเมื่อก่อนจะปลูกสตรอเบอรี่เยอะเลยค่ะพี่ๆน้องๆค่ะแต่ทีนี้
ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกา
ตอนนี้เขาเลิกทำไปแล้วค่ะ
ล และวันเวลา
เขามาทำเป็น
เก็บเห็ด
โรงงานอบปลาแซลมอนไปซะแล้วเขาก็เลยเลิกทำสวนสตรอเบอรี่ค่ะ
เข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตก
อันนู้นที่เห็นอยู่นู้นจะเป็นหมู่บ้านที่ยายสนอยู่นะคะเพราะว่ายายสนเดินออกมาจาก
ปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ
ตอนยายสนเดินออกมายายสนจะเดินฝั่งทาง
ใจ
ริมแม่น้ำอีกฝั่งคนละทางรถไฟอีกฝั่งหนึ่งค่ะพี่ๆน้องๆหนาวแล้วค่ะตอนนี้หนาวค้างแข็งแล้วค่ะ เย็นเจี๊ยบเลย ถึงมีแดดแต่ก็หนาวค่ะลมมาแต่ละทียายคางแข็งไปแล้วค่ะ อันนี้จะเป็นโรงเป็นฉางค่ะพี่ๆน้องๆค่ะสมัยเก่าเขาจะทำกันแบบนี้ค่ะพี่ๆน้องๆ อ้าวเสียงน้ำแข็งไหลลงจากหลังคา
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแดน ที่อบอุ่นงดงาม
ก็คือเอาไปขายให้ที่ว่ามีฟาร์มวัวเขาจะมา
ฟินแลนด์
ซื้อไปให้วัวอีกทีนึงค่ะเขาจะเป็น
ดินแดนแห่งรักงดงาม
ทุ่งหญ้าค่ะเป็นนาหญ้าค่ะ เมื่อก่อนเขาจะปลูกสตรอเบอรี่ค่ะพี่ๆน้องๆนี่แหละเต็มไปหมดตรงนี้นะคะเป็นสวนสตรอเบอรี่ หิมะที่ขาวโพลนอยู่นี่นะคะนู่นแหละค่ะที่ยายสนบอกนั่นแหละค่ะ ปลายเดือนเมษาถึงจะหมด อันนู้นป้าย ของโรงงานปลาของเขาค่ะ อันนี้จะเป็นป้ายของ เขาอบปลาแซลมอนค่ะ ป้ายทางเข้า ช่วงนู้นจะเป็นทางรถไฟค่ะพี่ๆน้องๆที่เราเดินข้ามมาเมื่อกี้ เดี๋ยวชมภาพบรรยากาศไปด้วยกันค่ะพี่ๆน้องๆยายสนเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ตอนนี้ก็วันที่ห้าเมษายนแล้วค่ะพี่ๆน้องๆหิมะยังเทมาอยู่เลย ปกติหิมะจะละลายเกือบจะหมดแล้วค่ะพี่ๆน้องๆยายสนถึงบอกว่าในช่วงปลายเดือนเมษาเราจะออกหาปลาได้ แต่ตอนนี้หิมะเทมาใหญ่ พวกเราก็ไม่รู้จะอย่างไรค่ะพี่ๆน้องๆ แม้แต่ไร่แต่สวนค่ะพี่ๆน้องๆสวนสตรอเบอรี่ที่เราจะหวังเอาไว้ก็เดือนหน้าจะได้ไปทำไหม เราก็ยังลุ้นกันอยู่ค่ะพี่ๆน้องๆสู้ๆค่ะพี่ๆน้องๆ ยายสนก็ขอให้กำลังใจพี่ๆน้องๆทุกท่านทุกคน ขนาดยายสนอยู่เมืองนอกค่ะพี่ๆน้องๆก็ตกงานเหมือนกัน เราก็จะสู้ไปด้วยกันค่ะพี่ๆน้องๆค่ะ อยู่เมืองไทยเขาเรียกว่าตกงานเตะฝุ่นใส่กระสอบเนาะค่ะพี่ๆน้องๆ แต่สำหรับยายสนตอนนี้เตะหิมะใส่กระสอบแล้วค่ะสำหรับบ้านยายสนอยู่ค่ะพี่ๆน้องๆค่ะเป็นภาคกลางของประเทศฟินแลนด์ อยู่ที่นี่จะอุดมสมบูรณ์มากค่ะ ต้นไม้ที่เราเห็นอยู่นี้อันนี้จะเป็นพวกต้นคริสต์มาสค่ะ พวกต้นคริสต์มาสค่ะป่าคริสต์มาส ช่วงข้างล่างเขาจะโล่งค่ะพี่ๆน้องๆ แล้วทีนี้พวกเห็ดผึ้งน่ะจะขึ้นเยอะในป่าสภาพแบบนี้ค่ะถ้าหากป่ารกๆค่ะพี่ๆน้องๆ แต่จะขึ้นก็ขึ้นน้อย ถ้าเป็นป่าโล่งเตือนนะคะพี่ๆน้องๆ เห็ดผึ้งหวานจะขึ้นมาเยอะมากเลยค่ะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นร่องเป็นรางนี่ค่ะพี่ๆน้องๆ อันนี้จะมีรถของทางเทศบาลมาชักร่องเป็นทำรางไว้ให้เขาเล่นสเก็ตสกีนั่นเองค่ะแถบนี้ป่าเห็ดทั้งนั้น หนาวมากเลยค่ะพี่ๆน้องๆ แต่ก็จะตั้งนั่งนอนๆอยู่ในบ้านก็ไม่ไหว เราต้องออกมาเดินสูดอากาศมั่งค่ะ ไม่งั้นเราจะเจ็บจะป่วยค่ะ เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศไปเรื่อยๆด้วยกันค่ะพี่ๆน้องๆ นานๆทียายสนจะออกมาเดิน ยายสนเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก เดี๋ยวเราจะเลาะไปข้างทางรถไฟค่ะพี่ๆน้องๆ บรรยากาศที่นี่ค่ะพี่ๆน้องๆ เราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ อยู่กันแบบเงียบสงบค่ะพี่ๆน้องๆ นั่นแหละค่ะ ยายสนถึงบอกว่า อยู่ที่นี่ยายสนไม่ค่อยจะมีเพื่อน อย่างช่วงในทางเดินค่ะพี่ๆน้องๆ เราต้องระมัดระวังรองเท้าที่เราใส่จะต้องใส่ที่ว่า ใต้พื้นรองเท้าจะเป็นหนามค่ะ เพื่อที่จะได้เกาะน้ำแข็งอยู่นั่นเองค่ะ ข้างล่างจะเป็นน้ำแข็งค่ะ เพราะว่าผิวหน้าข้างบนจะเป็นหิมะที่ตกลงมาใหม่ เราไม่สามารถจะมองเห็นได้แล้วทีนี้อันตรายค่ะ เดี๋ยวยายสนจะพาพี่ๆน้องๆลัดเลาะไปที่ใต้สะพานค่ะพี่ๆน้องๆ อันนี้ข้างบนที่มองเห็นจะเป็นทางรถไฟเราจะลอดทางรถไฟไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
ที่เห็นอยู่นี้คือป้ายรถเมล์ค่ะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
ค่ะยายสนก็ขอกราบขอบคุณนะคะ
ดินแด
ทุกรัก
น
ทุกไลค์ ทุก love ทุกๆกำลังใจค่ะ
ที่อบอุ่น งดงาม
กราบขอบพระคุณมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ
ฟินแล นด์
เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ดินแดนแห่งรักงดงาม
บ๊ายบาย